สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับมิวกี้อีกแล้ว มิวกี้บ่ได้ไปนาสองมื้อเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งส่งเพิ่นมีแต่ขี้เลื่อยยุ่ม แล้วก็สิเป็นเสียงของพ่อเพิ่น อันนั้นนะพี่น้อง เอิ้นว่าอิหยังก็ ตัดแผ่นเรียบแผ่นอิหยังกั้นห้องเสาแผ่น กั้นเป็นห้องน้อยๆ ล็อกหนึ่งให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นมักเอาไม้ต่อกัน ไม้สองอันนี้มักลิ้น มักเอาซ้อนกันขึ้น บ่ได้หาอันซื้อจิ๊กซงจิ๊กซอว์หรือว่าลูกขิดมาให้เพิ่นลิ้นเนาะ เพิ่นมักเอาต่อซ้อนกันขึ้นมาเลยพี่น้อง ลิ้นอยู่มื้อใดก็ไม้สองอันนี้ต่อจับซ้อนกัน บางเทื่อก็จับซ้อนกันนี่ นี่ว่าแล้วก็มาลิ้นอีกแล้ว ก็สิเสียงดัง มิวกี้ก็นอนบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ บางมื้อก็กำลังหลับแล้วก็ตื่น เมื่อวานนี่แหละเสียงกับเพิ่นก็รุ่นอยู่ อยากตื่นหลายเทื่อแล้วก็นอนต่อวาน เสียงดังก็ได้ เพิ่นอยากนอนแฮง เพิ่นนอนจนบ่ายเด้เมื่อวาน บางมื้อก็บ่ได้นอนจักดีเลย อันนี้เบิ่งเพิ่นต่อแล้วพี่น้อง ฮะเด้ มักลิ้นเด้ ไปสังเกตมานี่ ย่างไปทางอื่นแล้วก็โง่มาลิ้นอันนี้ต่อขึ้น ขี่เลื่อย ขี่ไม้บนเพิ่น พ่อเพิ่นกบไม้เนาะ เอ้ย ดีๆ ก็นอนค่ะ ลูกดิกก็นอนอยู่นี่ ดื้อ นี่คือกันกับมิวกี้แล้วนี่ นี่ ดื้อซ้ำกันเลยนี่ ดื้อ นี่ก็ เกิบนี่เพ้อแป๊บเดียวบ่ได้ คบแข้งคบขาอีกนี่ นี่ นี่ ดื้อขนาดเลย มิวกี้ สบายดีจ้า สบายดีจ้า สบายดีจ้าก่อน มิวกี้นี่ หมากปุ้งมันแตกหมดเลยลูก บ่ได้ซื้อมาให้ใหม่ สบายดีจ้า หมากปุ้งซื้ออันไปแล้วก็มาลิ้นมื้อเดียว สบายดีจ้า คนขี้ดื้อ สบายดีจ้า ไอ้เฒ่าของก็ คือไปนั่งคือว่าย่านตกลงหั่นบ่ อันนั้นบ่ เกมมันยังคือมีเพลง โอ้ย เปลืองแบตแล้ว ทั้งฟังเพลงทั้งเล่นเกม เบิ่งอ่าง มื้อนี้ก็ไปนาเนาะ เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นเข้ามาบ้านแล้วบ่มีผู้เฝ้า บ่มีผู้เฝ้านาเนาะพี่น้อง ก็เลยอันนี้ก็ยังบ่แล้ว มึงบ่จอนเห็ดงูงูปลาปลาไป แต่ว่าอ่างปลามันก็บ่ใหญ่ ก็เฮ็ดไปแล้วพี่น้อง แต่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮ็ดบ่ได้ดอกแม่นี่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกสั่นแฮงๆ ดอกเพิ่นเฮ็ดก็ได้ ทางคูนก็คูนโพด เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เท่ากันเนาะ ยามันเนาะ อ่างปลาธรรมชาติคนเฮ็ดบ่เป็นนั่นน่ะพี่น้อง โอซิซาลิ้นไปมิวกี้ เอิญชีซ่า โอ้โอ้เกือบตกเตียง
เขาอ่อนแอแหละ โอ้
ตกเด้อลองปีนตก เป็นแต่แหละ ขึ้น โอ้ยตกตก ขึ้น <laughs> ให้ก็เก่งหัวก็เก่ง เห็นคนมาส่งน้ำให้บัตรไป เห็นคนมากินอีกก็ให้อีกเรียกว่าย่านคน
จะเอ๋ จะเอ๋ อีดุกดิกมาเลยดุกดิกมาครบตีนนั่นแหละ
เขาไปทุกดิ้งมาจ่องเป็นญาตินะดิ ญาติแล้วมันเสียวเด้ออ้ายญาติมันมาครบเอาไปไหน กับมีคนไหลลังคนเวลาเพนยางคนญาติปุ๊บ เออชีชาเอ้ยจังน้อยมันสิบตำมันดิฮะ นี่ฮะ
เฮ้ยมันอมสายสากมัน
เอิญสิจ้า เอิญสิจ้า เอิญจีจ้าคนน้อยนี่เอิญจีจ้านี่ อะตึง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  ตึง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  เซ็ตบัดนี้ จู่โจมลิปสติกเอ้ยแพ้วเบิดไปหลายอันแล้วออกหน้ามันเด็กลิปสติกไม่ใหญ่ โอเค ลิ้นท่าเด้อเมื่อกี้เด้อไปเอาขวดนมมาล้างให้ก่อนขวดนมอยู่ตารางกินเบิดแต่เฮิงเลยลืมล้างเลย นอนกินลูกเออนอนกินดีๆ อย่าไปนอนไปทางหลังเด้อหัวปกใช่ไหมเด้ออากาศฮ้อนฮ้อน มัดขึ้นซ้ำจุกเพิ่นให้มันเย็นกระดอดเนาะ มัดจุกเดียวแล้วฮ้อนปกหูสึกหูบาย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 เพิ่น เออ นั่งเบิ่งไอ้แพรวเห็นยังแหละนะ คนขี้ดื้อ แพรวจะเห็นยังสิจะคือเบิ่งบดมือบดเว้นโทรศัพท์จะบ่ฮ้อนบ่ไอ้แพรวสิ ว่ายันโทรศัพท์จะระเบิดบ่ไอ้แพรวสิจะลิ้นเบิดมือหลาย ยูกี้ กัดลิ้นนอนกินดีๆกว่าจังอิ่มไว้ ได้กินจากเถื่อเลยแนวนะไปลากเพแล้วมันทีนี่ แล้วก็ของล่ม บึ่งกางเกงเข้าล่องตูด <laughs> ว้าวแล้วก็หัวปบเลยปบเลยเอา
คุกผักคุกแพงไปจักกิน
นอนกินดีๆก็บ่ฮุบไปน้ำเดียวก็เหยียบล่ม
ปะใช่ละ
นอนกินได้ไหมลูก
นอนดี
ทำนอนก็ไม่ได้นอนกองก้นมันจะได้กินนะแนวนี้ฮะ อ่ะ
มันกองกุด
ฮ้อนอะไร
อียุงยุ ชื่อ
เออนอนง่ายซะเลยเออ
เออกินดี
เออ <laughs> แนมเบิ่งคือ
ๆอย่าไปอม
เอามาลูกมา
อย่าอมยากระติ้ว
ยางมัดผม
เหือไปบ่
เหือหดเปียกว่าทางหลัง
ป้า
จักซ้ำได้แล้วพี่น้องเสือเปียกว่าทางหลัง
เออยังทุกอย่างค่ะ
บกลืนมักอมลิ้นแต่บ่ได้กลืน มิวกี้ใครเนี่ย เอามาลูก ไปพ่อพ่อ พูดได้พ่อพ่อ ไปพ่อเลย เสื้อเปียกวัดทางหลังค่ะ ประอัดไว้ในวันจับอยู่จับหัวน้อง ไปพ่อเด้ ของก็มาแตนาเอางวดจะไปเฉยๆเดี๋ยวนี้ งวดดับมาชนมันบ่ เก็บเอาลูกตัวน่ะเออเก็บเอาเออ เป็นพ่อธรรมดา เห็นแม่นี่โอ้ยเฮ็ดสิย่างไปทางใดนี่ แล่นน้ำก้นนะ3 ปียังกินนมอยู่ติ อะไร อ๋อ มิวกี้ได้ตักสิยาได้เท่าไรอันนี้ก็ได้ปี3 เดือน ยังให้เพิ่นยาไว้อยู่บ่ไหวเนาะพี่น้อง พ่อแม่ก็
บ่ได้ซื้อนะแล้วก็ปลุกนอน
เออ
ก็คือว่ามันเบิด
โอ้ยไผก็ลืมเนี่ยว่าอันปลุกต้นอันมันเบิดหามันน้อยนึงอ่ะนะแล้วปลุกตัวนี้ตัวลายเด็กกองก้นเลย มิวกี้ ดื้อหวังลากผ้าไว้น้ำแล้วก็ของล่ม3 ปียังกินนมอยู่มิวกี้จักสิปะได้ซำได้ดอก แม่ก็หาเงิน
2 ปี
3 เดือน 4 เดือน ได้เงิน2-3 พันเนาะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายนมมิวกี้เดือนหนึ่งเป็นเท่าไรเพิ่นพอกเพิ่นของอยู่ของกินเพิ่นค่าใช้จ่ายของตัวเองอีก
มิวกี้มิวกี้
บัตรเติมเงินก็เปลืองเปลืองพี่น้อง พูดไปเรื่อยเนี่ยอึดแนวนอนเถอะฮะอึดแนวนอนเถอะเจ็บได้หาเหลี่ยม ห่าน มึน ยังคิดไล่2 ปียังขายได้มิวกี้ ลูกบางคนปี 7 เดือน 8 เดือน ว่าปะนมนะ ปะนมแต่ก็ให้กินนมกล่องทดแทนเอานะแต่อันนี้เพิ่นยังกินที่อยู่กินนมกล่องทดแทนกับบ่ไหวดอกแก๊สหนึ่งลังหนึ่งก็เป็นเท่าใดกูมื่น แต่ว่าพื้นล้อพังแบบว่าเพิ่นห่างๆกว่านี้กันนะนี่กินนม
โอ้ยอยากเขาได้แล้วนมกล่องก็ได้
อืม
มันคือนมตัวนี้
อืม
นมตัวนี้ให้กินได้กินดี
กินดอกน้อยหนึ่งนมกล่องก็ได้
อืม
แล้วก็ขาย
นมตัวนี้กิน
นมอันนี้ผัดบ่ได้แซ่บผัดกิน
เออ
<laughs> หมักใส่ขวดมั้งว่าต้อง นมกล่องก็กินห่างกว่านี้เอามาเทใส่ขวดเอาจักเลย นมจืดฮะ นมของอัน ยี่ห้อมันเองหรือว่านมไทยมาดก็ได้หรือว่ายี่ห้อไฮคิวเองก็ได้ที่เขาเห็ดเป็นกล่อง
หืม หืม มันคือกินนมเก่งฮะหืม หืม หืม
เปียกวัดเหือได้ทั้งหลังค่ะเปียกเสือไป ย่างไปย่างมาให้ห้อนนะ พอชีตกแล้วเอ้าที่ทำนะ
สิไปใส่เบ็ดกับฝนสิตกเอาไปละ
ว่าสิ เดี๋ยวอยากไปนะไปนะพอมีแห้งเอาไว้ประเทศวัดมือฮะ
น้ำ
พอสิเป็นนายมา อุ้มนะพอมีแห้งหน่อยกี่ มือเว้นก็บ่อุ้มนะนาง เห็นพอเลยแอลใส่รถ เครื่องมันอึก็มากน้อยมันเป็นอยู่แต่มันก็ มันบ่ใหญ่นะพี่น้องหรือว่ามันใกล้คนใกล้ไก่ไร
เป็นมาก คือ
มันใกล้คนใกล้ไก่ไรบ่มันมีแต่ซีด
ปลา
ฝีมือจ้ะนี่พอแล้วที่น้ำสำนี่ จะคือบ่แส่หลายๆแส่หลายๆปูนมันสิได้อันนี้ จะต้องแส่หลายๆเปิดตัวโยใส่ยาง
พระเจ้าน้ำมาเปิดใส่นะจ๊ะอยากให้มันแส่ซ้ำเฮาเลี้ยงปลาไปเลยเป็นจักเครื่องหนึ่ง
เออเพราะว่าเจ้าแส่สำนีแม่นบ่ เอาเจ้าแส่สำนีเจ้าใส่น้ำละลายมันก็เทปูนแถวนี้ก็นี่คือเก่าเขาเลย
เปิดน้ำใส่บางน้ำใส่ก็ต้องอันนั้นไปแล้ว
เขาบอกว่า แล้วเขาบอกเปิดน้ำใส่ยางผู้ใส่
ประมาณเครื่องหนึ่งนี่นะ
จะดึงใส่ยางนี่มาแต่ว่าอันนี้เขาก็ปิดไป พีมือเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานบ่ได้ เบิ่ง
เขาเห็ดอ่างปลาบริเห็ดขักเนาะเห็ดถูๆไทยๆสิ
เออเฮ็ดอ่างปลาก็อย่ามันแล้วบ่พูดให้เจ้าไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน บ่ได้ดอกเลยบ่พี่น้องบางคนบ่เคยเฮ็ดเนาะ ยังนี่
บ่มีเครื่องมือ ใส่มือลูบเอาซื่อ
โอ้ยมือลูบอันสิ
ฉันจะเฮ็ดให้งามก็งามหั่นแหละก็ตั้งใจเฮ็ดให้งาม
ก็อย่ามันแล้วเห็นปลาสิ
นี่เฮ็ดพอ น้ำบ่หัวกับพ่อแล้วที่ ได้ปล่อยปลากับพ่อแหละเนาะ เฮ็ดงามก็งามหั่นแหละ
จะมีเอา จะเอาไว้ใดสะบ่นี่
เนี่ย
อันหันปล่อยน้ำ
เอาปล่อยไว้ไหนจะปล่อยไว้ใส่
เดี๋ยวเอาไว้ทางนอกบ่แม่นบ่ มีลุงเพิ่นแนะนำว่า หาใส่ต้องเอาน้ำใส่หลายๆกว่านี้แช่ไว้เฮิงก็ได้นี่ เฮิงๆแล้วเนาะมันเปิดน้ำใส่ ว่าบ่อปูนมันยังใหม่อยู่
มันคืนนะ
ดูเปิดคืนละลายมือเขาละ
หลายเมื่อ
เปิดใส่ละลายมือ
เจ้าว่างเจ้าก็เปิดน้ำสิ
ก็โอเคนะพี่น้องโอ้ยงานผู้ยังเพียบหน่อไม้กองกินผุ่นยังบ่มีเวลาปอกเลยค่ะ พบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปของเขาจบไว้สำหรับเด้อไปพาลูกไปมันแดด
ดูนะไป
พ่อเพิ่นสิไปนาพี่น้องพบกันคลิปหน้าไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปดีเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าเมื่อกี้ ดึงผมนะไป